เติม
เดี๋ยวกูมีอาวุธนะ
ไปต่อ
เห็นหนังสีเขียวๆสุดท้ายเลยไหมครับ
ห่วย เฮ้ยไปเลยไปเลยเฮ้ยกูอยู่ด้วยไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวใครหนีควายล่ะ
มึงอะกลัวคนเดียวเลย ตอนนี้ลูกหมาไม่ห่วงแล้ว
เฮ้ย ไปไปไป
อันนี้แม่หมาครับ
น่าไอ้สัตว์แขกเพื่อนพ่อมึงน่ะ
กูเห่า แขกเรือมาอยู่ข้างหน้าดิ
โอ้ตอนนี้
เห็นไหม เราอยู่หลายคนมันก็ไม่กล้าเหมือนตอนนั้นเรามาสามคน
อันนี้หมาเริ่มเคลื่อนที่แล้วนะครับ
น่ะใคร หน้าหนียมพ่อมึงอ่ะ
เนี่ยพ่อมันจะให้ได้ภาพที่สวยนะครับ
เชี่ยแล้ว
อันนี้กำลังเดินมานะครับเรากลัวกันนะครับ ตากล้องเรานะครับ
อย่ากลัวนะครับไข่สั่นแล้วตอนนี้
เฮ้ยเปิดแฟลชดิเปิดแฟลช เปิดแฟลชดิเปิดแฟลช
สัตว์
ก็ซูมมาดิ
เหมียว
มันสว่างอยู่แล้วมันสว่างอยู่แล้ว
ไหนไหม
ภารกิจที่ 2นะครับอย่าลืมครับดาราเข้าไปลูบหัวหมาตัวไหนตัวหนึ่งครับ
ควายก่อนยืนหัวควาย
ยืนแล้วยืนแล้วครับ
อ๋อ
จากที่เราต้องการไพ่
ตอนนี้มี ผู้ผสมพันธุ์มาแล้วหนึ่งตัว
ลงหน่อยลง เอา
วิ่ง
ไหนสัตว์
อย่าพึ่งครับอย่าพึ่งครับอย่าพึ่งอย่าพึ่งตกใจไปครับ
ไอ้อู
กูไหนสัตว์มึงอะแหละ
กูบอกแล้วอย่าวิ่ง
ถ้าหมามันกัดนะ
ทีนี้ขอเปลี่ยนมุมกล้องหน่อยครับ
บอกให้ไปเลยไปเลยสัตว์
เฮ้ยมึงอยู่เฉยๆนะถ้าหมาเห่าอ่ะหมาเห่าก็กัดดีครับ
หมา
หมาเห่ามึงก็อยู่เฉยๆสิควาย
เห่ามันไม่ มันมาเราก็ลูบหัวมันเฉย มึงก็หนีไงสัตว์
ปากก็มึงเก็บกูมึงอ่ะกูบอกให้อยู่เฉยๆ
ใครวิ่งหนีไอ้เหี้ย
ไม่เอาไอ้ลุงอ่ะ เหี้ยไอ้ฟ้าแหละ
ใครวิ่งหนี
เหี้ยครับไปแล้วโอ้ยมี
ไอ้สัตว์ ใครวิ่งหนีเหี้ยไอ้สัตว์กูบอกไว้ก่อน
โอ้ย โอ้รายการนี้มีคนหยาบคายมากครับ
ใครวิ่งหนีเหี้ยไอ้สัตว์กูบอกไว้เลย ไอ้สัตว์แค่เนี้ยมึงก็ไม่กล้าไอ้สัตว์มาแต่กูเลย
มา เอามาดิให้มันดิ
เหี้ยป่าสัตว์ป่าแล้ว อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
บอกว่ามารดน้ำต้นไม้ เหรอ
เฮ้ยสัตว์
จับสายยางสิควาย บอกว่าครูเอ
ไหนป้า
ป่าไอ้สิง
ไหนวะ ไหนอยู่ไหน
กูจะเลิกไปเรียนหนังสือ
พ่อมึงอะไอ้เจ๋ เร็วๆใครหนีไอ้เหี้ยแบบ
มึงก็เดินไปดิ
ไม่มีใครเดินกับกูไอ้สัส
เออไปดิ
เอามาดิ
ปุ้ม
เดี๋ยวกูไปเป็นเพื่อน
มาตากล้องหน่อยไปดูครับตอนนี้แขกรับเชิญไม่กล้าครับ
อุ้ย
วิ่งมาแล้ว ไอ้เหี้ยนี่มันจะลงมูเลยครับมาแล้ว
หายจ้ะ ใครไปทำอ่ะตอนแรกกูโกรธแล้วนี่
ไอ้เหี้ยโอ้ยขนตั้งเลยอะ
อยู่กันเป็นหมู่ไม่เชื่อ
หมาไม่ได้เว้ย
เป็นหมู่เราก็จัดการมันได้
อยู่กับพ่อมึงเป็นหมูอะ
เป็นหมู่เราก็ช่วยกันเตะไง
มึงเล่นตลกไหมเป็นหมู่คณะเลย
แถวเจอน้องเหี้ยมากครับ
ไอ้เหี้ยก่อนวิ่งมาอย่างเงี้ย
เกาไข่แล้วมึง เกาไข่แล้วมึง เกาอีกเกามันมาก เหมือนกล้องกูกะ
ไอ้จัดกาก
แขกรับเกินกลับแล้ว
ควายปิดไล่เฟย
นี่เดี๋ยวก็ปิดแล้วอีกแป๊บเดียว มึงแล้วมึงบอกจบเลย
เฮ้ย ยืมมือถือเสร็จแล้วมานะ
นี่
เฮ้ยไม่ลงมาแล้ว เฮ้ยกูจะไปล้างแป๊ะ
ไหนสับไม่มีใคร
ครับ สองคนนี้นะครับคือคนนี้นะครับ ครับวันนี้ครับ
มึงด้วย
รายการสามซ่าท่าหมาครับขอจบเพียงเท่านี้ครับของครับ
ไหนก่อน